เธอรู้ไหม ถ้าเราประเมินความเสี่ยงตามเกณฑ์ประเมินความเสี่ยงของกทพ ก็จะมีความเสี่ยงระดับสายงานครอบคลุมทั้งหมด สิบเอ็ด ประเด็นความเสี่ยง แต่จะมีความเสี่ยงระดับองค์กร สี่ ประเด็นความเสี่ยงคือ การบริหารจัดการความยั่งยืนขององค์กร อี เอส จี การบริหารจัดการทางพิเศษ การพัฒนานวัตกรรม และผลการดำเนินงาน
ความเสี่ยงระดับองค์กรแบ่งจากเกณฑ์ประเมินความเสี่ยงยังไงอะ
แบ่งจากค่าระดับความเสี่ยงดูจาก Risk Profile นี่ไง ระดับความเสี่ยงปานกลางแต่มีผลกระทบสูงจะมีสีเหลือง ระดับความเสี่ยงสูงจะมีสีส้ม ระดับความเสี่ยงสูงมากจะมีสีแดง และนี่แหละความเสี่ยงระดับองค์กรสี่ประเด็น จะอยู่ในระดับความเสี่ยงปานกลางแต่มีผลกระทบสูง ไปจนถึงระดับความเสี่ยงสูง
อ๋อ เก็ตละ
โอเค ต่อไปฉันจะพาไปดูแต่ละความเสี่ยงระดับองค์กรเลยนะ
ไปกันเลย
จาก Risk Correlation Map ที่เธอเห็นอยู่เนี้ย มีความเสี่ยงและสาเหตุความเสี่ยงที่มีระดับความเสี่ยงปานกลาง แต่มีผลกระทบสูง อันที่มีกรอบสีเหลือง ส่วนความเสี่ยงและสาเหตุความเสี่ยงที่มีระดับความเสี่ยงสูง ก็จะมีกรอบสีส้มนั่นแหละจ้า
ตามไปดูรายละเอียดแต่ละความเสี่ยงในคลิปถัดไปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe YouTube ช่อง Risk EXAT Channel และเพจ Facebook Risk Management EXAT เพื่อร่วมกิจกรรมสนุกๆ และติดตามเรื่องราวความเสี่ยงต่างๆ ค่ะ